สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราอยู่ในเกม Roblox Map ไซตามะ Battleground นะครับ ไม่ใช่ไซตามะ map Squad Battleground ครับ เขาได้อัปเดตใหม่นะครับ เป็นการ rework skill ของ Gojo ซาโตรุในเรื่อง ในเรื่องของมหาเวทผนึกมารนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันนะว่ามันจะเป็นยังไง skill แรกนะครับ เป็นการใช้ใช้พลังเวทหมุนทวนสีแดงนะครับ ฟาดลงพื้นนะเกิดทำให้เกิดการระเบิดขึ้นนะครับทำให้ศัตรูลดเลือดลดไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเดี๋ยวดูใหม่อีกรอบนึงนะนี่ครับ ส่วน skill ที่สองครับ แลบบู เป็น skill skill เป็นพลังหมุนทวนสีฟ้านะครับ ที่เราปล่อยไปเราสามารถดึงศัตรูให้มาหาเราได้ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกรอบนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ รอสักแป๊บหนึ่ง รอสักเดี๋ยวหนึ่งนะครับ โอเคมาแล้วนี่ครับ ศัตรูอยู่ตรงนู้นใช่ไหม ถ้าผมกด skill นี้มันก็จะดึงมาหาเรานะ แต่เมื่อกี้มันไม่ติดมันเป็นอะไรไม่รู้ skill ที่สามนะครับก็คือฟูริบาเรเดอร์ ฟูริบาอะไร การต่อยรัวๆนะครับ ถ้าทอท่าสุดท้ายเราก็จะผลักศัตรูไป skill นี้ combo กับ skill สองได้นะแบบเราต่อยไปแล้วก็ดึงมาแล้วก็กด skill สาม skill สี่ Infinity นะครับ ถ้าเรากดไปตัวละครเราจะลอยขึ้นนะครับ แล้วถ้าเรากดต่อยมันจะเป็นการต่อยที่แรงขึ้นนะ ต่อยหนักแน่นขึ้นนะครับ แต่มันจะอยู่ได้แป๊บเดียวนะครับ โอเค เรามาดู combo กันนะครับ การพุ่งไปแล้วก็ต่อยสามที กด skill สองแล้วก็กด skill สามนะครับ พอศัตรูล้มลงแล้ว อ๋อ อันนี้เป็นท่าปิด skill สามนะ ตอนเลือดมันน้อยๆ ก็ combo เหมือนเมื่อกี้เลยครับ combo ใหม่ คือการพุ่งไปกดต่อยสามครั้งนะ กด skill สองแล้วก็ skill สาม skill สามเสร็จแล้วก็ dash นะ dash อย่างนี้ไปแล้วก็กด skill หนึ่ง เราก็ combo ได้ครับ โอเค เรามาดู skill ปิดตอนเลือดศัตรูน้อยๆกันนะครับ skill แรกครับ มันก็เหมือนเดิมนะ skill นี้จะทำให้ศัตรูกระเด็นไกลขึ้นนะครับ ไม่มีอะไรหรอก skill สองผมบอกไปแล้วนะครับ การปล่อยไปแล้วศัตรูมันก็จะหายไปเลยครับ skill สามนะครับ เนี่ย skill สามเป็นการเมื่อกี้ผมก็ทำให้ดูแล้ว เป็นการต่อยรัวๆ และแต่การปิดครั้งสุดท้ายมันจะเป็นการต่อยขึ้นไปบนอากาศโอเค เรามาดูท่าไม้ตาย Gojo ดีกว่าตอนนี้ผมได้ฟาร์มจนท่าไม้ตายมันปลดล็อกแล้ว เราจะมาดูการกด กดเปิดร่างก็จะเป็นการ Gojo ก็จะกางแขนออกนะ แล้วเขาก็จะ อ๋อ เขาจะเป็นการแบบตะโกนออกมานะครับ ภาษาเหี้ยอะไรไม่รู้ skill แรกนะครับ ชื่อเหมือนกันเนี่ย Red Universe จะ การปล่อยที่ แรงขึ้นอย่างนี้เลยครับ การปล่อยที่ทำให้ศัตรูนั้นตายภายในนัดเดียวเลยครับ skill สองนะครับ Palm Strike ก็คือการ กดแล้วก็ต่อยต่อยต่อยครับ แล้วก็การเตะไปครับ โอ้ส่วนตัวผมชอบ skill หนึ่งว่ะโคตรเท่เลย มาดูใหม่อีกรอบนึง skill หนึ่ง เนาะพอละ skill ที่สามนะก็จะเป็นการ เอาสีฟ้าสีน้ำเงินมารวมกัน กลายเป็นสีม่วงนะแล้วก็จะปล่อยสีม่วงใส่ศัตรู ทำให้ศัตรูนั้นตายภายในเม็ดเดียวเลยครับ ก็จะมีประมาณนี้แหละครับ skill ใหม่ของ Gojo ที่ rework ถ้าไม่ตายมา โอเคครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วผมจะลงคลิปใหม่นะ สวัสดีครับ